ฝีมือของเป็ดนักล่าครับ ยิงแต่เมื่อวานนี่ครับ มันก็ไปไพ่จวดจวดอยู่หันล่ะครับ แต่ว่าจุดยิงนี่ยิงอยู่นี่นะครับ ยิงอยู่ระยะประมาณ15 เมตร แต่ว่ามันก็เจิดไปพุ่นครับ เจิดไปแล้วก็ไปไพ่จวดจวดอยู่พุ่นละครับ เป็ดนักล่าเอาเหล็ก ทางพื้นเบิ่งมันเลิกครับ เลยบ่กล้ามุด ยิงตั้งแต่4 โมงเช้าเมื่อวานนี่ครับ มื้อนี้ประมาณ7 โมงครึ่งครับ มานั่ง ฟู่ขึ้น เห็นปั๊บเลยครับ ส่งสิยังกินได้อยู่ดอกครับเห็ดปลาแดก บ่ทันเน่าแห้งนี่ครับ ยังเหลื่อมๆอยู่ นี่เบิ่งที่ยิงเมื่อวานนี่ครับ เบิ่งภาพสา ถืกไสน้อ มันคือไปตายไกลแท้น้อ น่าสินอกโลดก็บ่นอก นั่น เห็นบ่ บ่ได้กินแต่เมื่อวานครับบ่ได้กินสดๆ เดือนหนึ่ง บ่เห็นปลาโดมานี่เดือนหนึ่งครับ เห็นตัวแรก ยิ่งบ่ได้กินสดซ้ำครับ แต่ว่าก็ยังได้กินครับ โอเค โอ้ย สะโดข้างคืนครับ โอเคครับ มาดูกันใกล้ๆครับ ชะโด ตัวที่เป็ดนักล่ายิงแล้วไม่ได้งม ทีแรกนึกว่ามันไม่ตายเนาะ แต่มันก็ไปดิ้นอยู่ตรงน้ำลึกๆ ก็เลยตัดสินใจไม่งมเลย รอยลูกกระสุน อันนี้เหมือนปลาจะหันข้างหน่อยๆ ทะลุออกมาที่ต้นคอ ยิงเข้าที่ก้านคอพอดี ปกติน่าจะยิงที่ประมาณแถวแถวข้อต่อเนาะ แต่เข้าใจว่านัดนี้ น่าจะยิงเร็วไปหน่อย กระสุนก็เลยพลาด มาดูกันว่าจะหนักเท่าไหร่ โอ้ ชะโดตัวนี้3 กิโล 6 ขีดครับ ตอนยิงตัวเล็กๆนึกว่าแค่กิโลเดียว ก็เลยไม่งม งมไปก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอ โอ้ คลิปนี้พลาดครับ พลาดที่ไม่ได้งม <laughs> โอเค ใครชอบก็กดไลค์ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามครับ กดติดตามช่องเป็ดนักล่า คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ